ทำไมสายนี้มันช้าจัง
กูว่ามันดูหัวอะแดปเตอร์นี่แหละ
หรอ
ตัวเก่า
พี่ต่ายบอกว่า ซีโฮมเงียบมาก
สวัสดีค่ะ
แกว่าเงียบ เขาต้องฟัง
สอบถามเรื่องรถได้นะคะ วันนี้อาจจะมาแปลกหน่อยนะคะ ก็คือตอนเย็นก็ร้องเพลงเนาะ เดี๋ยวแล้วก็ตอนเช้าก็ขายรถยนต์มือสองนะคะ พี่ๆคนไหนอยากได้รถยนต์นะคะ พี่ๆแจ้งได้เลย
ยอมไม่ฟัง
ขายรถค่ะ พี่ๆคนไหนอยากดูรุ่นไหนสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวน้องหนึ่งแผนกล้องให้ดูนะ ขอบคุณนะคะสำหรับการคอมเมนต์นะคะ โอ้ สวัสดีค่ะพี่คนสวยวสัน ฟ้า ตาถึงแห้ง <laughs> ขอบคุณค่ะพี่เจเลนะคะ ใครสนใจรถรุ่นไหนสอบถามได้นะคะพี่ แบบว่า อาจจะแบบว่าปีใหม่เฮาบ่ได้หารถกลับบ้าน แล้วก็แบบ สงกรานต์เราอยากได้รถกลับบ้านเนาะพี่เนาะ พี่แจ้งได้นะ
โทรกลับทำไม โทรทำไมแค่นี้เองไม่โทรว่าอย่ามาเป็นเซลล์
อ๋อกลับมาจากโรงเรียนสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีครับ
อยู่ปไหนแล้วเอ่ย
ฮัลโหลครับครับสวัสดีครับ ฮัลโหลครับได้ยินไหมครับ
ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะคะ
ประกันภัยใช่ไหมพี่ ฮัลโหลได้ยินไหมครับ อ๋อเดี๋ยวผมส่งให้ครับพี่
หอหมกหกคืออะไรมหกเหรอ สวัสดีค่ะ
ขอใบประกันใช่ไหมครับ พอดีเสียงมันขาดขาดหายๆครับ
สวัสดีทุกคนค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะ FC นะ โอ้น่าฮักอยู่บ่ น้องอยู่มไหนนะมหกเหรอคะ คนน้องอยู่มใด
ไลฟ์สดอยู่ยัง
YouTube ฝากกดติดตามด้วยนะ <laughs> โอ้ยคือป.6 บ่ยังเด็กน้อยอยู่เลย ยังวัยรุ่นอยู่ยังกำลังเป็นวัยรุ่นอยู่ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีนะคะ ใครที่สนใจรถยนต์มือสองแจ้งได้นะคะ วันนี้ถือว่า น้องหนึ่ง มาแบบไลฟ์สดในช่วงเช้านะคะ ส่วนมากก็จะไลฟ์สดตอนคืนเนาะร้องเพลง แต่ว่าวันนี้ก็อยากแบบว่าให้ FC ได้ เห็นบรรยากาศในการทำงานตอนเช้าด้วยนะคะ เผื่อแบบว่า FC หลาย ๆ ท่านที่ติดตามน้องหนึ่งไว้ หรือว่าเพิ่งเจอก็เผื่ออยากได้รถนะ FC นะ เรามีรถทุกอย่างนะ FC นะ ก็ฝากหลาย ๆ ท่านกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะคะ อาจจะมีเสียงรถเยอะหน่อยเนาะ FC เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในเขตอมตะชลบุรีก็รถเยอะนะ ขออนุญาตเช็ดหน้าจอสักครู่นะคะ โอเค ตอนนี้อยู่เต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ เป็นวัยเด็กแต่เป็นวัยเด็กที่น่ารัก จ้ะแมนแมนป.6กำลังน่ารัก เออกำลังน่ารักนะคะ มีหมดนะคะ FC รถคอกก็มีเนาะ FC เนาะ รถคอกเพลาเดิมเพลาลอยมีหมดนะคะ ตอนโตหนูจะไปซื้อรถมือสอง โอเคค่ะหนู ได้เลยได้เลย รถเก๋งก็มีนะ FC ค่ะ ก็คือถ้าอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ก็จะออกรถได้นะคะทุกคนค่ะ นะ มันจะมีราคารถอยู่ที่แสนแสนแสนต้นๆก็มีนะ หรือว่าก็จะมีอีกคันหนึ่งน่าจะเป็นโมบิโอหรือเปล่านะ ถ้าไม่แน่ใจนะ อันนี้จะมีคันเดียวเลย ราคา ไม่ถึงแสนนะ FC นะ มีหมดนะ FC นะ Toyota Honda นะคะ อันนี้ก็เป็นเต็นท์รถสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ อันนี้ก็ก่อนจะเลิกงานเนาะก็ให้ FC ดูเล่นๆนะ ก็จะเป็นทรงวัยรุ่นหน่อยก็ X Series นะ FC นะ หรือว่าจะเป็น Altis นะคะ ก็มีแนวผู้บริหารเนาะ นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาไลฟ์สดช่วงเช้าๆ หรือว่าบ่ายๆให้ FC ดูนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ วันนี้ก็ถือว่ามาเป็นน้ำจิ้มก่อนจะเลิกงานนะคะ หรือว่าใครก็สามารถเข้าไปดูYouTube ได้เลยนะ FC นะ ช่อง YouTube นะคะ ก็มีทั้ง วิดีโอร้องเพลงแล้วก็ วิดีโอร้องเพลงแล้วก็รถยนต์เนาะ รถยนต์มือสองนะ FC นะ ราคาย่อมเยาคันนี้ก็จะเป็นนิสสันมานะ FC นะ นี่ นิสสันมาร์ช 1.2E นะคะ คันนี้เป็นรถปี 64 นะ FC นะ ราคาก็ย่อมเยาหน่อย 250,000 บาทนะคะ หรือว่าสาวกยาริสก็มีนะ FC นะ ยาริสซิตี้นะคะ หรือว่าจะเป็น รถครอบครัว7ที่นั่งก็มีนะคะ FC นะ Xpander นะ ที่สาขาเราก็จะมีจอด2คันนะ ถือว่าเป็นน้ำจิ้มก่อนเลิกงานนะ FC นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพยายามมาไลฟ์สด YouTube ให้ FC ดูนะคะ อย่าลืมนะ ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ FC นะ อันนี้ก็จะเป็น m ิ X นะคะ แล้วก็ Ford นะคะ นิสสันนาวาร่านะคะ หรือว่าจะเป็น Isuzu นะ FC นะ ตัวสูงนะคะ เนี่ยตัวนี้คือ มีการจดทะเบียนปี 66 เลยนะ FC นะ คือใหม่มาก สภาพป้ายแดงเลย FC นี่ เดี๋ยวน้องหนึ่งพาดูคร่าวๆนะคะ นี่ก็เป็นช่วงปิดเต็นท์นะ FC นะ ถือว่าคุยเล่นๆกับ FC นะคะ ปิดเต็นท์ปิดเต็นท์ ก็ร้านก็จะเปิด 8:30 นะคะ จนถึง 17:30 นะ FC นะ อาจจะให้ FC ดูบรรยากาศ ตอนปิดเต็นท์นะ ฝากกดติดตามไว้เลยนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะพามาไลฟ์สดดูรถยนต์มือสองนะคะ เผื่อใครอยากได้รถเนาะ หรือว่าฝากหลาย ๆ ท่านไปกดติดตามTikTok นะคะ ช่อง TikTok ส่วนตัวของหนึ่งก็จะเป็นหนึ่งสมชายคาร์เซ็นเตอร์นะคะ แล้วก็ช่องที่ไลฟ์สดก็จะเป็นรถมือสองนะคะ รถมือสองสมชายคาร์เซ็นเตอร์ชลบุรีนะ FC นะ ถือว่าก็มาคุยเล่นกับ FC นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นเวลาเลิกงานรถก็จะเยอะหน่อยเนาะ FC เนาะ อันนี้ก็จะเป็นคนแก่นะคะ ปิดประตูนะคะ เป็นคนแก่ที่สุดในเต็นท์นะคะ ปิดประตู ใช่ค่ะ คนแก่ นี่ตอนนี้ก็เวลา จะ 5:30นะ FC นะอู้ดูแดดดินะคะ สวัสดีทั้ง 6 ท่านค่ะอุ้ยขอบคุณมาก ๆ เลยนะ วันนี้ถือว่าเป็นน้ำจิ้มนะคะ น้องหนึ่งให้ดูรถคร่าวๆนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ น้องหนึ่งจะมาไลฟ์สด ช่องหนึ่งชุติมาจัมโบ้เจ็ตด้วยแล้วกันนะคะ ก็ถือว่าน้องหนึ่งก็เป็นเงาเสียงของดอกอ้อทุ่งทองเนาะฝากทุกท่านไปกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้อาจจะไม่ได้ไลฟ์สดร้องเพลงเนาะเพราะว่าวันนี้ว่างนะ ก็จะถือว่าพักผ่อนนะคะ วันพุธนะคะก็จะเจอกันที่ร้านอิสมีอมตะชลบุรีนะ ถ้าใครอยู่ใกล้ก็แวะมาได้นะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นน้ำจิ้มเนาะ FC เนาะ นะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศไทยนะคะ รถยนต์มือสองเนาะ FC เนาะ โอเคค่ะ ประมาณนี้นะ FC นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไลฟ์สดให้ชมอีกรอบนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมการติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ